สวัสดีค่ะ Welcome back to English Daily Dose, the 5-minute podcast to help you practice English at work. สวัสดีค่ะ English Daily Dose Podcast ที่จะช่วยให้คุณฝึกพูดภาษาอังกฤษในที่ทำงานนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านขายยาหรืออยู่ที่แผนกจ่ายยานะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดโดสต่อๆไปค่ะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์และก็ประโยคสำคัญนะคะ ที่สามารถใช้ได้กับคนไข้ ตอนนี้เป็นตอนที่ 27 แล้วนะคะ เริ่มที่บทสนทนาก่อนเลยค่ะ Good afternoon, Mr. Smith. How can I help you today?
Good afternoon. I'm here to pick up my prescription. Here is the doctor's order.
Thank you. Let me check. I have your medication here. It is for high blood pressure.
Thank you. How often should I take it?
Take one tablet every morning after your meal. The bottle says take with food.
Oh, I see. Thank you for your help.
ฟังอีกครั้งหนึ่งและคำแปลค่ะ
โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูคำแปลในบทสนทนานะคะ คือพยาบาลจะพูดกับคนไข้จะทักทายคนไข้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ คุณสมิธมีอะไรให้ช่วยคะ Good afternoon, Mr. Smith. How can I help you today? นะคะคุณสมิธก็บอกว่าตอบกลับไปนะคะว่า Good afternoon. I'm here to pick up my prescription. Here is the doctor's order นะคะ ก็คือผมมารับยาตามใบสั่งแพทย์ และข้อนี้คือใบสั่งยานะพยาบาลก็ตอบว่า โอเค let me check ขอเช็คนิดนึงนะคะ ขอตรวจสอบนิดนึง โอเค I have your medication here. It is for high blood pressure. ก็คือนี่คือยาของคุณนะคะ เป็นยาสำหรับโรคความดันโลหิตสูง คุณสมิธก็ตอบว่า Thank you. How often should I take it? ก็คือว่าต้องกินบ่อยแค่ไหนนะคะ How often should I take it? โอเคพยาบาลตอบว่า Take one tablet every morning after your meal. The bottle says take with food นะคะ ก็คือทานครั้งละ 1 เม็ดทุกเช้าหลังอาหารนะคะ บนขวดยานี้ระบุว่าให้ทานพร้อมอาหารใช่ไหมคะ Take with food คนไข้ตอบว่า Oh, I see. Thank you for your help นะคะ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือเนาะ
ถ้าฟังไม่ทัน ย้อนกลับไปฟังใหม่นะคะ
ทีนี้เรามาดูประโยคที่เราใช้กันบ่อยๆนะคะ เวลาเราจะพูดถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหม ก็ต้องถามว่า What can I do for you? What can I do for you? หรือว่า How can I help you today? มีอะไรให้ช่วยคะ เราจะถามว่าคำถามที่จะถามว่ามีใบสั่งยาไหม ก็คือ Do you have a prescription? Do you have a prescription? ทานยาครั้งละ 1 เม็ดวันละ 3 ครั้ง Please take one tablet three times a day. Please take one tablet three times a day. ถ้าทานยานี้หลังอาหารก็พูดว่า Take this medication after your meal. Take this medication after your meal. หรือว่าถ้าเป็นครีมนะคะ ก็ต้องพูดว่า apply the cream to the affected area นะคะ ทาครีม ทาก็คือ apply นะคะ apply the cream to the affected area ทาครีมบริเวณที่มีอาการ มีคำถามอะไรอีกไหมคะ Do you have any questions? Do you have any questions? นะคะ
โปรดฟังและพูดตามค่ะ
แล้วก็เป็นคำศัพท์ค่ะ Pharmacy ก็คือร้านขายยานะคะ Pharmacy ถ้าเป็น pharmacist pharmacist ก็คือเภสัชกร ใบสั่งยาเราจะเรียกว่า prescription prescription ถ้าเป็นยานะคะ ใช้คำว่า medication หรือ medicine ตัวนี้เราก็รู้กันอยู่แล้ว คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ tablet ก็คือยาเม็ด syrup syrup ก็คือยาน้ำ side effects ก็คือผลข้างเคียง dosage ก็คือขนาดของยาค่ะ
อ่านคำศัพท์หลาย ๆ ครั้ง ออกเสียงดัง ๆ นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เราได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษที่มีประโยชน์มากสำหรับแผนกยาห้องยาหรือว่าร้านขายยานะคะ อย่าลืมนะคะ ฝึกบ่อยๆนะคะ เพื่อความมั่นใจ
พบกันใหม่โดสต่อไปค่ะ